สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับก็กลับมาเจอกับแอดกันอีกแล้วนะฮะก็ล่าสุดนะครับผ่านไปแล้วกับงาน Fashion Week นะครับก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหลิซ่าของพวกเราเนี่ยเป็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากจริงๆนะครับทุกคนเยอะแบบอลังการงานสร้างเลยก็ว่าได้นะฮะอ่ะวันนี้เรื่องที่แอดเก็บมาฝากกันนะครับก็เป็น2ซีน2 point นะฮะต้องบอกว่าเป็น2ซีนที่สื่อนอกให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับก็เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยซีนแรกกันก่อนละกันนะฮะซีนแรกเนี่ยแอดเอามาจากสื่อเก่านะครับก็อย่าง Koreaboo นี่แหละเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าซีนนี้เนี่ยทำไม Koreaboo ถึงมาตีข่าวนะครับ Koreaboo เนี่ยเขาบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยกับการที่เห็นลิซ่าเนี่ยมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะฮะแอดก็ จริงๆเหรอก็ประมาณว่าเดี๋ยวแอดสรุปให้ฟังแบบสั้นๆเลยละกันนะฮะ ทางด้านสื่อเกาเนี่ยเขาบอกว่าชาวเนติเซนของเขานะครับมีความตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะครับที่ได้เห็นลิซ่าปรากฏตัวแล้วการปรากฏตัวในครั้งนี้ของลิซ่าเนี่ยสร้างความตื่นเต้นยิ่งเข้าไปอีกครับเขาบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยสังเกตว่าลิซ่าเนี่ยดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะครับดูเหมือนกับว่าน้ำหนักของลิซ่าเนี่ยจะมีการขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับก็เขาก็เอารูปทั้งหมดนะฮะของงานที่เขามีเนี่ยเอามาลงเอาไว้นะครับซึ่งส่วนตัวแอดคิดว่า แอดก็ไม่รู้ว่าน้องมีน้ำมีนวลขึ้นไหมนะปกติน้องเป็นคนหุ่นดีมากอยู่แล้วนะครับเนาะซึ่งเขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยชาวเน็ตของเขาอะแบบพอเห็นน้องดูเหมือนกับมีน้ำมีนวลขึ้นดูเหมือนน้ำหนักขยับขึ้นเล็กน้อยเนี่ยก็ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เป็นเชิงบวกนะครับเขาบอกว่าทำให้ภาพลักษณ์ของน้องเนี่ยดูมีสุขภาพดีแล้วก็ดูมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยมีหุ่นที่สวยเป๊ะจริงๆแล้วก็เจิดจ้าที่สุดเลยเนื่องจากน้องเนี่ยเป็นตัวแทนของแบรนด์อย่างหลุยส์วิกตองนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าน้องน่ารักแล้วก็สวยมากจริงๆนะฮะส่วนเรื่องมีน้ำมีนวลเนี่ยหลายๆคนคอมเมนต์กันหน่อยว่าน้องดูน้ำหนักขยับขึ้นนิดนึงหรือเปล่านะครับคือถ้าดูจากในรูปเนี่ยก็เหมือนน้องจะแบบน้ำหนักขยับขึ้นนิดนึงละมั้งนะแต่ว่าเวลาที่ดูในคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องก็ยังเป็นคนที่หุ่นดีแล้วก็ตัวเล็กมากๆเหมือนเดิมนะฮะส่วนซีนที่2นะครับจาก OK Pop นะฮะแน่นอนนะครับว่าผู้คนเนี่ยจับจ้องไปที่ซีนที่น้องเนี่ยกำลังพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณเฟสนะฮะก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเนาะซึ่งแอดก็เห็นไปแล้วนะครับในคลิปเนี่ยโอ้โหน้องเนี่ยดูสนิทสนมมากมายนะฮะโอ้โหดูแบบสนิทมากจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆเลยคนระดับนี้เนี่ยโอ้โหคนทั่วไปเข้าไม่ถึงตัวแน่นอนนะครับถ้าอย่างแอดเนี่ยคือเข้าไปใกล้ประมาณสักกี่เมตรเดียว5เมตร10เมตรเนี่ยแอดโดนกาดอุ้มแล้วนะฮะ แต่ว่าลิซ่าเนี่ยดูแบบว่าถึงเนื้อต้องตัวนะครับแล้วก็ดูสนิทสนมกันมากๆเขาก็มีการเล่านะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องก็เคยไปเที่ยวกับคนในครอบครัวของคุณเฟสอย่างนั้นอย่างนี้เล่าถึงความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งเขาก็ประมาณว่าเหมือนกับ เขารู้สึกว่าลิซ่าเนี่ยยกระดับความสัมพันธ์กับครอบครัวอาโนได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ดูเข้ากันเป็นอย่างดีนะฮะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าอะไรจะยังไงเนาะในส่วนของเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยแอดเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้สึกชอบนะ คือส่วนตัวแอดรู้สึกว่าถ้าน้องทำอะไรแล้วน้องรู้สึกว่าน้อง happy มีความสุขนะครับ เท่านั้นแอดก็รู้สึกโอเคแล้วนะครับ ในฐานะของแฟนคลับเนี่ยเราก็อยากจะเห็นศิลปินที่เราชื่นชอบมีความสุขอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็น2ซีนนะครับที่2สื่อต่างประเทศพูดถึงกันนะฮะก็สื่อแรก Koreaboo อยู่ในเกาหลีนะครับ สื่อที่2ก็เป็นallkpop ที่ตั้งอยู่ในอเมริกานะครับ ก็ต้องบอกว่าประเด็นของน้องจริงๆแล้วก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนตัวแอดรู้สึกว่าการออกงานในครั้งนี้นะครับ มันทำให้เห็นถึงความ Impact ของลิซ่ามากๆนะครับ เรียกได้ว่าขยับตัวแต่ละทีเนี่ยทำให้โลกมันสั่นสะเทือนได้เลยนะ แน่นอนว่าพื้นที่ออนไลน์ที่เป็นพื้นที่หลักในปัจจุบันของโลกใบนี้เนี่ยก็ถูกลิซ่ายึดได้ในเวลาอันสั้นนะครับ แล้วก็น้องก็กระเพื่อมกระแสได้แบบเป็นอย่างดีจริงๆนะครับอ่ะคลิปนี้เราเจอกันประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกับแอดใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด sub ให้แอดด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ